อันนี้เร็วๆกี้ อันนี้ อืมครูครู มีครูมีครูมีครู มีครูมีครูมีครูครูทำไม พาป๊อกกี้มานั่งตากแดดอากาศ หนาวอากาศหนาว อากาศหนาวมานั่งตากแดดหมองแปลงผัก พุ่นเลียมือเฮา คัก ยามนั้นครูเฮาดินี่ ยามนั้นครู มานั่งตากแดดอากาศหนาว ป๊อกกี้หนาววะ หืม กี้หนาวบ่ ป๊อกกี้หนาวไหม หืม มานั่งตากแดดหมองแปลงผัก อากาศอุ่นดีพอดี พอดีอันนี้หอมป้อม หอมป้อม ออกดอกแล้วไหม ผักบุ้งดินมันแน่น ดินมันแน่นบ่มีฝุ่นใส่บ่มีปุ๋ยใส่ มานั่งตากแดดมานั่งตากแดดเด้อจ้าเด้ออากาศหนาวอยู่ในบ้านอากาศเย็น ทางนั้นแม่นนั่น ผักกันคะน้ากับโหระพา คะน้านั่นกำลังงาม ป๊อกกี้นี่ ป๊อกกี้ยืนตรง ป๊อกกี้ยืนตรงหืมหืมหืม กี้ยืนตรง หานั่งตากแดดเล่นยาม กลางเว้น <laughs> ตอนกลางวันนะคะอันนี้ ไอ้นี่ก็ปล่อยออกมาเล่นน้ำนี่ขนอุยุอยู่ มานั่งไกลๆเฮาเจ้าหมาก็ได้ บ่มีหยังเนาะจ้าเนาะแต่ละมื้อละเว้น เฮ็ดงานแล้วๆก็เล่นอยู่นำหมูนำหมาไป น้องหมาน่ารักป๊อกกี้น่ารักขนมันกำลังงามงาม ขนสวย ยามแลงพาย่างออกกำลังกาย ขนงาม ขนโป่งขึ้นไหมแต่กี้บ่มีขนเลยเดะนี่ กี้น่ารัก พามาตากแดด พามานั่งตากแดดอยู่ในบ้านมันหนาว พามานั่งตากแดดตอนกลางวันอยู่ในบ้านอากาศมันเย็น อากาศมันหนาวอากาศมันเย็นแล้วในบ้าน พาป๊อกกี้มานั่งตากแดดไอ้กี้บ่รู้จักตากแดดคือจังสโน่สโน่ยังหูจักตากแดดนั่นสั่นขน นี่เลย ขนฟูงามงาม มานี่เลยมานี่เลยจะไปไหน จะไปไหนไอ้กี้ อาบน้ำแปรงขนให้ดี นี่ละเนาะคนมักเลี้ยงหมา บ่มักดอก แต่ว่าคันเห็นจั่งซี้ก็ จับได้เฮ็ดได้เลี้ยงได้อยู่คันสิเอามาเลี้ยงแท้ๆบ่ บ่เลี้ยงพันธุ์แบบนี้เลี้ยงพันธุ์แบบบ้านๆเฮา ไปแล้ว กินมานี่ นั่นน่ะหูจักชื่อเพิ่น เพิ่นหูจักชื่อเพิ่นมีแต่ครู หูจักชื่อตัวป๊อกกี้ ป๊อกกี้น่ารักป๊อกกี้น่ารักมันตาซังตาซังตาฮัก ขนกำลังขาวกำลังงาม มีหยังมีตะคู มานั่งตากแดดอยู่แปลงผัก อากาศมันอยู่ในบ้านมันเย็น อากาศเย็น อากาศเย็นอากาศหนาวเนาะจ้าเนาะ เห็นข่าวมาว่าสิหนาวอีกต่อไปนี่แฮ่งสิหนาวอีกว่าซั่น โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเอาหนาวหลายก็บ่มัก คลิปนี้ก็มาสั้นๆคลิปสั้นๆนะคะ นั่งตากแดดยามเว็นบรรยากาศ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งในดอกกัน หอมป้อมนั้นคือออกดอกไว้แท้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวน้อยแหน่เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็มาสั้นๆเนาะค่ะเนาะ ท่านที่ได้ออกดอกละแม่นี่แม่หอมป้อม คลิปนี้บายบายไปก่อนจ้า